ทำสายแปลงกีตาร์โปร่งไฟฟ้าเข้ากับโทรศัพท์มือถือเพื่ออัดคลิปด้วยสาย small talk เก่าทำยังไงไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับพบกันเป็นประจำนะครับเกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือครับก็เนื่องจากมีน้องๆ เอฟ ซี หลายๆคนถามกันเข้ามานะครับเกี่ยวกับการแปลงหูฟังให้ต่อเข้ากับกีตาร์โปร่งไฟฟ้าได้นะครับวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปแนะนำกันอย่างละเอียดนะครับวิธีการทำว่าใช้อุปกรณ์และใช้เครื่องมืออะไรบ้างไปดูกันเลยครับ เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้หัวแรงบัดกรีตะกั่วปืนกาวเทปพันสายไฟ คีมเอาไว้ปอกสายไฟ หัวแจ็คโฟนหรือแจ็ค หกจุดสามห้า มิล สายหูฟัง small talk เก่าๆที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว เป็นแจ็คสามขีดแบบนี้นะ แบบมี ไมโครโฟนพูดได้ด้วย สายไฟเป็นสายชีน ข้างในสายจะมีสายหุ้ม ข้างในมีสองเส้น ขั้นแรกนะครับเราเอาสายมาบัดกรีต่อกับหัวแจ็คโฟน แบบนี้ก่อน เอาสายสีขาวต่อเข้ากับขั้ว บวกข้างใน สายชีมหรือสายกาวต่อเข้ากับข้างนอก บัดกรีให้เรียบร้อยแล้วพับเก็บสายให้ดี เอาสายรอไว้ก่อน เอาสาย small talk เก่าๆมาแกะตรงไมโครโฟนออก ใช้คีมบีบงัดออกได้เลย พองัดออกแล้ว ให้หาจุดที่มีไมค์คอนเดนเซอร์อยู่ ไมค์จะมีลักษณะเป็นกลมๆที่แผ่นบอร์ดจะมีเขียน M บวกและ M ลบ ให้เอาสายไฟด้านนี้ต่อ M ลบด้านนี้ต่อ M บวก บัดกรี ให้ติดแน่นแบบนี้ หลังจากนั้นให้ใช้ปืนกาว หยอดกาว ให้แน่นป้องกันสายหลุด เก็บสายให้ดี ด้วยเทปพันสายไฟ เรียบร้อยเดี๋ยวลองไปเทสกัน ว่าเสียงที่ได้จะเป็นยังไง สามารถฟังผ่านหูฟังได้นะ เป็นไงบ้างครับวิธีการทำสายไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าใครติดปัญหาตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามมาที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TWD creater ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ